ก็สวัสดีครับทีนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ การผจญภัยต่างโลกของลามาริสและเวอร์เดล่า และการชั่วร้ายในจักรวรรดิและการโจมตีของสัตว์เดรัจฉาน อาณาจักรยานยนต์แห่งอาร์มบายในขณะที่เวอร์เดล่าและมิเชลก็กำลังพบกันอยู่นั้นที่จักรวรรดิเองก็มีการประชุมผู้นำภายใต้ชื่อของจักรพรรดิแห่งอาร์มบายเหล่าผู้นำสูงสุดของจักรวรรดิได้มารวมตัวกันอยู่หกคนจักรพรรดิอาร์มบายนายกรัฐมนตรีฟูโดระนายพลจีตอผู้ว่าการเมืองฝั่งตะวันออกผู้ว่าเมืองเวนพลโทออวินผู้ว่าข้าราชการจังหวัดภาคเหนือพลตรีอามิตรและผู้แทนผู้ว่าการเมืองเซาซิตี้พลจัตวา เจกิลผู้ช่วยของมิเชลผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิได้มารวมตัวกันและในตอนนั้นนายกรัฐมนตรีฟูโดระจึงได้ลุกขึ้นมาตรวจสอบดูห้องก่อนที่เขาจะประกาศว่าการประชุมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและด้วยเหตุนี้จักรพรรดิแห่งอาร์มบายจึงได้เปิดปากของเขาพูดอย่างเคร่งขรึม มิเชลอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ใช่หัวข้อสนทนามันเป็นเพียงแค่การแสดงความกังวลต่อที่อยู่ของลูกสาวของเขาและผู้ช่วยของมิเชลเจฮิลจึงได้ตอบว่าน่าเสียดายฝ่าบาทมิเชลได้ออกไปกำจัดคนทรยศเมื่อเช่นนั้นจักรพรรดิอาร์มบายจึงได้ตอบว่าอืมไม่เป็นไรข้าไม่โทษคุณ จักรพรรดิแห่งอาร์มบายได้กล่าวออกมาเช่นนั้นแต่ว่าน้ำเสียงของเขาก็ดูไม่มีอารมณ์และมันก็เป็นการยากมากที่จะรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่และมันก็เป็นเหมือนกันกับเจกิลเช่นเดียวกันเธอเองก็รู้สึกกดดันอย่างมากเมื่อได้มาอยู่ที่แห่งนี้ในฐานะตัวแทนของนายพลมิเชลผู้บังคับบัญชาของเธอหนึ่งในบรรดานายพลไม่กี่คนเท่านั้นพวกเขาทั้งหมดก็มีตำแหน่งที่แตกต่างกันจากเธอมากจักรพรรดิที่ปกครองจักรวรรดิและคนที่คอยสนับสนุนเขาด้วยความคิดของเขาก็คือนายกรัฐมนตรีฟุดอระและผู้ว่าการระดับนายพลของแต่ละเมืองที่มียศเดียวกันกับมิเชล และเป็นที่รู้จักกันในชื่อเครื่องจักรกลไฟ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอจะประหม่าและการประชุมจึงได้เริ่มพูดคุยกันว่าในขณะที่เป็นปัญหาที่ไม่สามารถตอบรับการเรียกร้องของจักรพรรดิบางทีก็อาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดในกรณีนั้นเราไม่สามารถจับผิดคุณได้นายกรัฐมนตรีฟูดอระได้กล่าวในขณะที่เขาเข้าสู่ประเด็นหลักและคนอื่นๆจึงได้พูดออกมาว่าถ้าทิ้งเรื่องนั้นไว้เหตุผลที่ว่าพวกเจ้ามารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้ ก็เพื่อที่ข้าจะบอกกับพวกเจ้าว่าถึงเวลาแล้วพอในเช่นนั้นอีกคนก็พูดว่าถึงเวลาเหรอคุณหมายถึงอะไรใช่ข้าจะอธิบายให้ฟังในตอนนี้จิตตอบก็นิ่งเงียบดังนั้นตัวของอาวินจึงได้พูดขึ้นมาก่อนจิตตอบก็เป็นวีรบุรุษทหารที่แท้จริงเป็นผู้นำกองทัพในช่วงมหาสงครามและจากนั้นเขาก็ได้ช่วยเพื่อนของเขาจักรพรรดิอาร์มบายได้ขึ้นสู่ที่นั่งของจักรพรรดิอาวินเป็นลูกชายของจักรพรรดิอาร์มบายและเป็นพี่ชายของนายพลมิเชลเขาเป็นคนที่ไร้กังวลและฉลาดและเขาก็เป็นคนแรกที่ได้ถามคำถามในที่ประชุมแห่งนี้และเขาเองก็ไม่กลัวอะไรเลยและเป็นชีวิตของพรรค และต่อมานายกรัฐมนตรีฟูดอลาจึงได้พูดว่าอันที่จริงแผนการหลายอย่างก็กำลังดำเนินการอย่างลับๆและพวกเขาเองก็เริ่มมีผล โดยเฉพาะขบวนการการกำจัดมลพิษที่พวกเรากำลังทดลองกับสมาชิกผู้เสียสละและมันก็กำลังไปได้ด้วยดีใต้ดินส่วนใหญ่ได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์แล้วและเราเองก็กำลังคิดที่จะเคลื่อนที่ขึ้นมาบนพื้นผิวน้ำนายกรัฐมนตรีฟูดอระได้อธิบายออกมาด้วยรอยยิ้มบางๆคนที่ฟังก็ไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไรและพวกเขาเองก็กำลังแสดงสีหน้าที่สับสนในตอนนั้นจึงได้มีคนพูดว่าเดี๋ยวก่อนสิฟูดอระคุณหมายถึงอะไรเสียสละเหรออาวินก็คงสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวจากที่นั่นเพราะว่าเขาเองได้ถามหาคำตอบอย่างบ้าคลั่งและกิตตอบที่ยังคงนิ่งๆอยู่ดวงตาของเขาก็ได้ฉายแววเป็นประกายอย่างรุนแรงอาวินยังคงมองไปที่โต๊ะด้วยท่าทางที่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่เริ่มต้นไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาได้สนใจหรือไม่ และสำหรับเจจิวเธอเองก็เป็นคนที่ประหลาดใจมากที่สุดกับคำพูดของฟูดอลาหกเมืองที่ว่าสิ่งเดียวที่เธอคิดได้ก็คือต้องเกี่ยวข้องกับเมืองทั้งหกและนั่นมันก็หมายถึงและในเวลานั้นตัวของฟูดอลาจึงได้พูดออกมาว่าฮ่าฮ่าทุกคนก็เก่งมากในการแสร้งทำเป็นว่าไม่ได้สนใจ ไม่จำเป็นสำหรับสิ่งนั้นแน่นอนว่าทุกคนทั้งหมดก็รู้ผู้คนจำนวนหนึ่งหมื่นล้านคนได้ถูกสังหารเพื่อที่จะสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับอาณาจักรและว่าคุณจะทำตัวประหลาดใจได้อย่างไรที่ต้องเสียสละผู้คนที่อยู่อาศัยกว่าห้าสิบล้านคน มันมีความบ้าคลั่งอยู่ในรอยยิ้มของฟูดอลาแต่ก็ไม่มีความรู้สึกผิดเลยและมันคืออาวินไม่ใช่เจกิลที่ยืนขึ้นด้วยความโกรธเกรี้ยวในตอนนั้นเขาได้พูดว่าไอเวนเอ้ยเข้าใจได้พูดไหมเขาได้ตะโกนออกมาด้วยท่าทางที่เกลียดชัง มิเชลได้รับคำปรึกษามาจากเอเวนแล้วและเขาก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่แอบซ่อนตัวของเธออยู่พวกเขาสองพี่น้องไม่พบหลักฐานใดๆจนถึงขนาดนี้ แต่ว่าผู้กระทำความผิดได้ประกาศออกมาอย่างหาญกล้าและมันก็อาจจะมากกว่าที่อาวินจะคิดได้แม้กระทั่งเจกิลก็คิดว่านี่มันไม่มีใครอื่นนอกจากพ่อของเขาจักรพรรดิแห่งอาร์มบายทุกอย่างเป็นแผนการของเขาและในตอนนั้นจึงได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่าสงบสติอารมณ์ของตนเองหน่อยอาวินฉันเองที่เป็นคนสั่งการให้ทดลองอย่าโทษฟูดอละ คนที่พูดเช่นนั้นก็คือตัวของจักรพรรดิเอง และเขาก็พูดในขณะที่สั่งให้อาวินได้นั่งลง ระหว่างที่เขานั่งลงอาวินก็พูดว่า แต่อาวินก็ได้พึมพำออกมา แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เชื่อฟังคำสั่งของพ่อเขาและนั่งลง ฮือฮือดีมากฝ่าบาทความตั้งใจของคุณน่าชื่นชมที่สุด ฟุดอลาก็ได้พูดกับจักรพรรดิและเขาก็มีรอยยิ้มที่ลามกอนาจารทำให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ได้พูดจากใจจริง ทัศนคติที่เป็นกันเองมากเกินไปที่มีต่อจักรพรรดิ บางทีฟูดอลาก็อาจจะไปไกลเกินไป เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่อาวินเท่านั้น แต่กีตอฟเองก็ยังคงมองไปที่ตัวของฟูดอลาด้วยสายตาที่เฉียบแหลม ในขณะที่จีตอฟก็กำลังจะเปิดปากพูดเพื่อเตือนฟูดอลาในตอนนั้นจักรพรรดิก็พูดว่า อย่างไรก็ตามฟูดอลาการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวมันยังเร็วเกินไปหรือไม่ ทำไมเจ้าทำมัน นั่นมันคือเหตุผลที่เจ้าให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ในนามของฉัน เจ้าวางแผนอะไรอยู่ จักรพรรดิแห่งอาร์มาได้ถามฟูดอลาด้วยน้ำเสียงที่ข่มขู่ ไม่มีใครสามารถท้าทายกับจักรพรรดิที่ปกครองอาณาจักรนี้มานานกว่าร้อยปีได้ ใช่จนถึงตอนนี้ ฟูดอลาจึงได้ยิ้มออกมาอย่างมั่นใจและยังคงท่าทีจองหองของเขาเอาไว้ เขาก็พูดว่า โอ้ ไม่มีอะไรร้ายแรง ข้าก็แค่ เขาก็หยุดคำพูดของเขาเอาไว้ และในตอนนั้นจักรพรรดิก็พูดว่า อะไร เป็นอะไรหรือเปล่าฟูดอลาและฟูดอลาก็ตอบว่า ข้าอยากให้ฝ่าบาทไม่ต้องแบกรับภาระ นั่นก็คือสิ่งที่ตนเอง ไม่คู่ควรของข้าคิด พอดีเช่นนั้นจิตตอบจึงได้พูดออกมาว่า เจ้าขาดความเคารพแล้วเหรอฟูดอลา นายพลจิตตอบที่เงียบมาจนถึงตอนนี้ แต่เขาก็ได้เริ่มตะโกนด่าใส่ตัวของฟูดอลาถึงกระนั้นความโกรธเคืองอันรุนแรงของนายพลจิตตอบก็ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์การแสดงออกของฟูดอลาเขาได้มองไปที่นายพลจิตตอบอย่างเยือกเย็นแล้วก็พูดว่าจิตตอบ โอ้วีรบุรุษแน่นอนคุณรู้จักเจตจำนงของจักรพรรดิด้วยใช่หรือไม่เขาแยกประชากรจากโลกที่เคลื่อนไปสู่ความพังพินาศและให้ผู้ที่ชาญฉลาดที่สุดเท่านั้นที่มีชีวิตรอดอยู่ได้นำความมั่นคงมาสู่โลกใบนี้ในขณะที่ได้กลายเป็นอาชญากรที่ยิ่งใหญ่และจากนั้นก็ให้ผู้นำได้ตัดสินใจคุณ เป็นการเสียสละที่น่ายกย่องมิใช่หรือคำพูดที่ฟูดอลาได้พูดออกมานั้นมันก็มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้ห้องนี้มันเย็นลง ในตอนนั้นเราผู้คนก็พูดว่าอะไรนะมันมันเป็นไปไม่ได้พ่อนี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอไม่ไม่ อาการช็อกมันได้วิ่งเข้ามาถาโถมในห้องนี้ราวกับว่าก็กำลังจะคาดหวังปฏิกิริยาแบบนี้อยู่ฟูดอลาจึงได้ยืนขึ้นและพูดด้วยท่าทางที่โลภมาก เขาก็พูดว่าแน่นอนว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วฝ่าบาท คุณควรจะบอกกับพวกเขาและปลดปล่อยตนเองออกจากภาระ พอเช่นนั้นอีกคนก็พูดว่านี่มันไร้สาระมากไปแล้วเหรอฟูดอลาโลกก็ยังคงเต็มไปด้วยมลพิษและเราก็ห่างไกลจากความมั่นคงเวลามันยังคงไม่เหมาะสมพอในเช่นนั้นฟูดอลาก็พูดว่าเงียบไปเลยไอ้เด็กเวรเหตุผลเดียวที่ฉันถูกบังคับให้ลงมือก็คือ จักรพรรดิควบคุมระบบของโมเนโอสได้อย่างสมบูรณ์และถ้าฉันมีระบบนั้นแล้วก็ปัญหาด้านพลังงานทั้งหมดก็จะได้รับการแก้ไข แล้วเจ้าล่ะพอได้ยินจีตอบผู้เช่นนั้นจึงได้มีอีกคนพูดว่า นี่คุณกำลังพูดอะไรบอกได้เลยว่ามันไม่พร้อมและมันก็เป็นแค่ความฝันฟูดอลามันเป็นสิ่งที่เกินกว่าความสามารถของเราในฐานะมนุษย์จะทำได้ ฟูดอลาก็ไม่ยอมถอยเช่นกันเขาจึงได้พูดออกมาว่าเงียบไปเลยฟูดอลาก็ได้กรีดร้องราวกับว่าเขาเองก็จะบ้าคลั่งไปแล้วแต่ทันใดนั้นเขาเองก็ได้สงบสติอารมณ์ได้อีกครั้งและเขาเองก็ได้ยิ้มออกมาอย่างชั่วร้ายพร้อมกับพูดว่าฝ่าบาทมันเป็นความผิดของคุณจริงๆรู้ไหม ส่วนสุดท้ายของแผนการนี้ได้แอบดำเนินการอยู่ตอนนี้มันได้เปิดใช้งานต่อหน้าต่อตาฟูดอลาและมันก็ได้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันอัลวินก็เป็นคนแรกที่เริ่มเคลื่อนไหวเขาได้ยืนขึ้นเพื่อที่จะจับกุมฟูดอลาและก้าวไปยังข้างหน้าเขาสามารถควบคุมระบบขั้นสูงของเครื่องจักรกลทั้งสี่อย่างสมบูรณ์แบบด้วยศิลปะเครื่องจักรกลเขายังสามารถหลบคลื่นกระแทกในขณะที่เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสายลมอย่างไรก็ตามนั่นมันก็คือสัญญาณคนแรกที่เคลื่อนไหวก็คือเป้าหมายของเขาและนั่นก็คือการตัดสินใจระหว่างฟูดอลากับอีกฝ่ายและบุคคลนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรกลทั้งสี่เช่นเดียวกันกับอัลวิน พลตรีอามิดแน่นอนว่าในขณะที่อัลวินพุ่งเข้าหาตัวของฟูดอลาแผ่นหลังที่เปิดเผยของเขาที่ไม่ได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์นั้นจึงได้โดนโจมตีจากด้านหลังด้วยการโจมตีของอัลมิดซึ่งอัลมิดได้จัดการกับอัลวินจากด้านหลังพลังงานได้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนและส่งไปถึงสมองของอัลวินวินาทีต่อมาหัวของอัลวินก็ได้ระเบิดเหมือนกับว่าเป็นไข่ที่อุ่นอยู่ในเตาไมโครเวฟ และต่อมาพลตรีอามิดจึงได้พูดว่าฉันดีใจมากเลยล่ะที่คนแรกเป็นนายนั่นก็เพราะว่าฉันไม่เคยชอบนายเลยล่ะอัลวินอามิดผู้ว่าการข้าราชการทางเหนือและก็เป็นพระอนุชาของจักรพรรดิอีกด้วยอย่างไรก็ตามหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาที่มีต่อพี่ชายที่ชาญฉลาดของเขาและความรู้สึกที่ต่ำต้อยที่เกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เช่นนั้นมันได้กลืนกินเขาเข้าไป เขาก็มีคนตำแหน่งที่ต่ำที่สุดในบรรดาหุ่นจักรกลทั้งสี่และนั่นก็ทำให้เขาได้ขุ่นเคืองอย่างมากขึ้นไปเท่านั้นนายกรัฐมนตรีฟูดอระได้มองผ่านเขาและยั่วยวนเขาด้วยคำพูดหวานๆซึ่งนำเขาไปสู่อาชญากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ในตอนนั้นจักรพรรดิก็พูดว่าอาวินอามินแกไอสารเลวแกทำอะไร จักรพรรดิได้ตะโกนออกมาด้วยความโกรธแต่ว่าอามินก็ได้หัวเราะอย่างไม่ได้แยแสอะไรและเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือพี่ชายที่เป็นรากเหง้าของความแค้นจักรพรรดิแห่งอามบายนั่นเองอามิดก็ดูเหมือนว่าจะหายตัวไปในขณะที่เขาได้รีบมุ่งหน้าไปยังที่จักรพรรดิอยู่อย่างไรก็ตามมือสังหารของเขามันก็ได้หยุดโดยที่มีเจตจำนงของเหล็กนั่นมันก็คือความสามารถของนายพลจีตอบผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเครื่องจักรกลทั้งสี่และกำลังยืนขวางทางของอามิดอยู่อามิดจึงได้พูดออกมาว่าทำไมคุณถึงไม่ทิ้งผู้ชายคนนั้นและมาช่วยฉัน ฉันจะปลุกคุณขึ้นมาถ้าฉันได้เป็นจักรพรรดิ พอเช่นนั้นตัวของจิตตอบจึงได้ตอบว่าฉันขอปฏิเสธความจงรักภักดีของฉันมีต่อเพื่อนของฉันจักรพรรดิแห่งอามบายพอเช่นนั้นอามินจึงได้พูดว่าแล้วคุณจะมาขวางทางฉันเหรอจิตตอบแล้วคุณจะเสียใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ การต่อสู้ที่โหดร้ายได้เริ่มต้นขึ้นมันก็คือการต่อสู้ของไซบอร์กที่แข็งแกร่งที่สุดและนั่นก็คือเครื่องจักรกลทั้งสี่ไม่มีใครสามารถแทรกแซงพวกเขาได้เจกิลก็ต้องล่าถอยออกมาเพื่อที่เธอจะไม่ต้องไปติดร่างแหด้วยและเธอเองก็พยายามที่จะเคลื่อนไหวเพื่อจะปกป้องจักรพรรดิแต่ว่าในตอนนั้นจะได้มีเสียงพูดว่าหยุดนะเจกิลเจกิลก็ได้หยุดชะงักกับคำพูดนั้นในตอนนั้นเธอก็คิดว่าอะไรนะฉันขยับไม่ได้เธอก็ตกใจมากและในตอนนั้นก็มีเสียงพูดว่าขยับไม่ได้เหรอฉันก็เป็นคนดัดแปลงเธอนะดังนั้นฉันจึงสามารถบังคับการเคลื่อนไหวของเธอได้อย่างอิสระด้วยคำพูดนอกจากนี้เธอจะมีดีอะไรในการต่อสู้เช่นนี้เธอก็ควรจะอยู่อย่างเงียบๆและหลีกทางให้ไว คนที่พูดเช่นนั้นก็คือฟูดอลาและจักรพรรดิจึงได้พูดออกมาว่าฟูดอลาเจ้าต้องการอะไร พอได้ยินจักรพรรดิถามเช่นนั้นตัวของฟูดอลาก็ตอบว่าข้าไม่ได้บอกเจ้าหรอกเหรอฝ่าบาทข้าต้องการระบบโมเนอุสโชคไม่ดีเลยที่มิเชลไม่อยู่ที่นี่แต่มันก็ช่วยทำให้แผนการของข้ามีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วย มีเพียงแค่จิตตอฟและมิเชลเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในเครื่องจักรกลไฟถ้าจิตตอฟถูกฆ่าที่นี่มันก็คงจะเหลือเพียงแค่มิเชลการในหนึ่งฉันจะชนะพอจักรพรรดิได้ยินเช่นนั้นจึงได้พูดออกมาว่าไอ้โง่เอ้ยอย่าดูถูกจิตตอฟนะแม้ว่าจะมีคุณสมบัติเท่าเทียมกันแต่สมองของจิตตอฟก็ยังคงอยู่ในระบบที่แตกต่างกันอามิดไม่สามารถเอาชนะผู้ก่อตั้งศิลปะเครื่องจักรกลได้หรอก จักรพรรดิอัมบายได้พูดออกมาด้วยความมั่นใจของเขา เครื่องจักรกลไฟทั้งสี่ได้รับการดัดแปลงโดยตัวของจักรพรรดิเองในหมู่ของพวกเขาจิตตอบได้อวดความแข็งแกร่งที่ทำให้เขาได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาในหมู่ของเครื่องจักรกลทั้งสี่และพวกเขาทั้งหมดก็ได้เห็นว่าอามีนได้ถูกหยุดการโจมตีของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขาได้และเห็นได้ชัดว่ามันก็มีความแตกต่างในอำนาจของพลัง และอันที่จริง Ether Ring Barrier ระบบควบคุมพลังงานของอามีนได้ปิดตัวลงแล้วและแสงสว่างก็ได้เริ่มสลัวสลัวมันเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะพ่ายแพ้เว้นแต่ว่าอามินจะทำให้ผู้คนประหลาดใจมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะโค่นล้มหนึ่งในเครื่องจักรกลที่แข็งแกร่งที่สุดในการโจมตีครั้งเดียวดังนั้นจิตตอบจึงได้ผลักตัวของอามินกลับไปอย่างใจเย็นไปยังจุดที่เขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปอย่างไรก็ตามฟุดอระก็ยังคงมั่นใจอยู่ในตอนนั้นฟุดอระก็พูดว่า ฉันเองก็ได้รวบรวมข้อมูลมาเพียงพอแล้วมันได้เวลาแล้วฆ่ามันซะจักรพรรดิและเจกิลและแม้แต่ตัวของจีตอฟเองก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนยกเว้นตัวของฟูดอระและ อามีทำได้เพียงแค่ดูฉากนั้นอย่างเงียบๆมีมือของใครบางคนได้พุ่งเข้ามาที่อกของจีตอฟฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่มือนี้เป็นมือของใครกันแน่ในระหว่างที่จีตอฟได้ตรวจสอบว่าเป็นมือของใครเขาก็พบว่า มันเป็นมือของคนที่ถูกทำลายศีรษะไปก่อนหน้านี้อัลวิน และอามิสจะได้หัวเราะอย่างบ้าคลั่งในตอนนั้นจิตตอบจึงได้พูดว่าอะอะไรนะแต่สมองของเจ้าถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอยังไง ในตอนนั้นคนที่ตอบคำถามของจิตตอบก็คืออัลวิสศีรษะของเขาที่ถูกทำลายไปมันได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้ว ตัวของอัลวินจะได้พูดว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายนายพลจิตตอบฉันไม่ใช่อัลวินฉันก็คือสิ่งมีชีวิตเทียมที่สร้างขึ้นมาโดยตัวของฟูดอระพ่อของฉันอย่างไรก็ตามฉันจะดูดซึมซับข้อมูลทางพันธุกรรมของมนุษย์ที่เรียกว่าอัลวินและเช่นเดียวกันกับคอมพิวเตอร์ชีวภาพที่มันติดตั้งอยู่ในร่างกายนี้ซึ่งรวมถึงความทรงจำและทักษะส่วนตัวของเขาด้วย และคุณเองก็อาจจะบอกว่าฉันก็คืออัลวินที่เกิดใหม่ก็ได้และต่อมาฟูดอระจึงได้พูดว่าฮ่าฮ่านั่นคือสิ่งที่มันเป็นอัลวินเขาได้แกล้งทำเป็นว่าเขาได้ตายไปแล้วเพื่อที่จะได้โจมตีเจ้ายังไงล่ะจิตตอบแต่ถ้าเป็นเจ้าที่เคลื่อนไหวก่อนข้าจะทำลายเจ้าด้วยมือของข้าเอง ในตอนนั้นจักรพรรดิจึงได้พูดออกมาว่าเป็นไปไม่ได้ฟาบาทเองก็รู้สึกสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นและจิตตอบจึงได้พูดว่าฟาบาทข้าขอโทษ จักรพรรดิแห่งอาบายจึงตกตะลึงและสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อเขาได้ปล่อยให้จักรพรรดิของเขาเองอยู่ตัวคนเดียว วีรบุตรจิตตอบจึงได้หยุดทำหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตและจักรพรรดิจึงได้พูดออกมาว่าเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไร ผู้ดาราก็ได้มองมาที่จักรพรรดิด้วยการประกาศอย่างเย็นชา อย่ากังวลไปเลยฟาบาทจิตตอบก็อาจจะเสียชีวิตแล้วแต่เขาเองก็จะไม่ปล่อยให้สูญเปล่าเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่เป็นไบโอนอยด์ที่แข็งแกร่งขึ้น เขาได้พูดออกมาเช่นนั้นและหลังจากนั้นฟูดอระก็ได้สร้าง ลูกบอลขึ้นมาและเขาก็ได้นำลูกบอลนั้นไปไว้ที่หน้าอกของจิตตอบและต่อมาฟูดอระจึงได้พูดว่าฟาบาทมันก็เป็นความจริงที่เครื่องจักรกลทั้งสี่เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณมันมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมความสามารถในการรักษาอัตโนมัติ ช่วยให้มันงอกขึ้นมาใหม่ได้และหลังจากนั้นมันก็มีความทนทานที่น่าเหลือเชื่อซึ่งมันมาจากโลหะผสมพิเศษพวกเขาเองก็สามารถใช้การขยายพื้นที่และติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์พลังงานสูงพลังของพวกมันก็แข็งแกร่งกว่าอาวุธอื่นๆของพวกเราหลายเท่าแต่ในสิ่งอื่นใดพวกมันก็มี Aether Ring Barrier ระบบควบคุมซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันเมือง ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะถูกมองว่าแข็งแกร่งที่สุดอย่างไรก็ตามนั่นก็เป็นอดีตไปแล้วไบโอนอยด์ที่ฉันได้สร้างขึ้นมานั้นมันก็มีความยืดหยุ่นของสิ่งมีชีวิตและดูเอาไว้ซะหลักฐานนะในขณะที่ฟูดอลาพูดออกมาด้วยความดีใจจิตตอบที่ร่วงหล่นลงไปก็ได้ยืนขึ้นมาอีกครั้งเหลือเอาไว้แต่อวัยวะสำคัญและส่วนที่เหลือของเขาได้ดูดซึมซับและพังทลายไปแล้วและถูกสร้างขึ้นมาใหม่และมันก็คงจะดูเหมือนว่าจิตตอบแต่ข้างในนั้นกลับแตกต่างกันไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามความทรงจำและทักษะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับจิตตอบไม่ได้ถูกจำลองอย่างสมบูรณ์ไม่ใบหน้าที่แก่ชราของจิตตอบไม่ได้กลับคืนมาสู่คุณสมบัติในวัยหนุ่มของเขา เชลทางชีววิทยาและเชลความทรงจำ ที่ไม่แก่สามารถอ่านข้อมูลทางพันธุกรรมของจิตตอบและสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ไม่ใช่อายุขัยในวัยปัจจุบันของเขาแต่เป็นใบหน้าที่อ่อนวัยที่เต็มไปด้วยช่วงที่เขามีพลังที่เต็มที่ที่สุดของเขาดูเหมือนว่ารูปลักษณะดังกล่าวก็จะมีความหมายเพียงเล็กน้อยสำหรับไซบอร์กแต่นั่นมันก็ไม่ใช่กรณีของจิตตอบความเสื่อมถอยของสมองความสามารถในการตัดสินใจและการรับรู้และความเร็วต่อปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจุดอ่อนดังกล่าวมาได้หายไปแล้วและตัวของจิตตอบได้เกิดขึ้นมาใหม่มาเป็นไบโอนอยด์ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เขาเองก็ไม่มีหัวใจแล้วความตั้งใจของเขาก็คือการเชื่อฟังตัวของฟูดอระจิตตอบที่ลืมตาตื่นขึ้นมาจึงได้พูดว่า สวัสดีท่านพ่อข้ามีชื่อว่าจิตตอบเป็นโล่และดาบของท่านข้ากำลังรอคำสั่งของท่านอยู่ และด้วยเหตุนี้ไบโอนอยด์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาจักรพรรดิแห่งอาร์มบายก็ตกใจเกินกว่าที่เขาจะพูดออกมาได้เพื่อนที่ไว้ใจได้มากที่สุดของเขาได้เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาของเขาและยิ่งไปกว่านั้นเขาได้เกิดขึ้นมาใหม่เป็นศัตรูตัวฉกาจที่ร้ายกาจที่สุด ไม่แปลกใจเลยที่จักรพรรดิจะทรุดลงจักรพรรดิจึงได้คร่ำครวญออกมาว่าไม่ไม่และอาวิทก็ด้วยในที่สุดจักรพรรดิก็ตระหนักว่าอาวิทก็ไม่ได้ทรยศเขาถูกฆ่าตายและถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างลับๆเห็นได้ชัดว่าเขาก็ถูกสร้างหัวใจที่ถูกทำลายขึ้นมาใหม่และต่อมาฟูดอระจึงได้พูดว่าใช่นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณเข้าใจมากเขาปฏิเสธที่จะช่วยฉันดังนั้นฉันจึงไม่มีทางเลือกอื่น พอได้ยินเช่นนั้นจักรพรรดิก็พูดว่าไอ้บ้าเอ้ย จักรพรรดิก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธแต่ว่าจิตตอบก็พูดว่าฮ่าฮ่าข้าไม่ได้บอกคุณหรอกเหรอทั้งหมดนี่มันก็เป็นเพราะว่าคุณยังคงซ่อนระบบของโมบิอุสต่อไปที่จะแก้ไขปัญหาพลังงานทั้งหมดของพวกเรา ด้วยพลังนั้นฉันจะไม่ต้องรอผลของการทดลองที่ล่าช้าเหล่านี้และเราก็สามารถชำระล้างโลกนี้ได้พอในเช่นนั้นจักรพรรดิก็พูดว่าข้าบอกเจ้าแล้วที่ จักรพรรดิก็พูดไม่จบตัวของฟูดอนลาก็พูดว่าเงียบไปเลยข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำตามแผนการที่ล่าช้าของคุณพอฟูดอนลาได้พูดเช่นนั้นอามิดก็พูดว่า อย่างแน่นอนเลยล่ะพี่ชายข้าก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ฟุดอระได้พูดข้าไม่ต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิในโลกที่อนาถาเช่นนี้และข้าเองก็ต้องการที่จะครองโลกที่สวยงามดังนั้นเป้าหมายของพวกเราจึงตรงกันและฉันก็ตกลงที่จะช่วยเขาคุณก็สามารถตายได้อย่างสงบและปล่อยให้ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของฉันเองอามิดได้ยอมจำนนต่อความชั่วร้ายของตัวเขาเองและจ้องมองมาที่จักรพรรดิผู้เป็นพี่ชายจิตตอบและอาวินไบโอนอยทั้งสองก็เฝ้าดูอย่างเงียบงันฟุดาระได้เฝ้าดูสิ่งนี้ด้วยความมั่นใจว่าความทะเยอทะยานของเขาก็กำลังจะสำเร็จลุล่วงไปแล้วครึ่งทางมันถึงเวลาแล้วส่วนหนึ่งของแผนการที่ดำเนินอยู่อย่างลับๆมันได้บรรลุผลสำเร็จแล้วเครื่องจักรกลไฟทั้งสี่นี้ได้รับการแก้ไขดัดแปลงโดยจักรพรรดิเองพวกเขาก็เป็นผลงานที่ดีที่สุดจากจิตใจของอัจฉริยะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เนื่องจากจักรพรรดิองค์เก่าไม่สามารถทำซ้ำได้จึงเรียกได้ว่าเป็นศิลปะที่สาบสูญ ดังนั้นจึงจำเป็นสำหรับฟูดอระที่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถต่อต้านพวกมันได้ และเขาก็ได้ทำมันสำเร็จแล้ว การทดลองของมนุษย์ได้ดำเนินการอย่างเป็นความลับ และมันก็มีการรวบรวมข้อมูล และในที่สุดฟูดอระก็ประสบความสำเร็จในการทดลอง ดัดแปลงรูปแบบชีวิตของเขา และเขาก็ได้ใช้มันกับตัวเอง เมื่อหนึ่งเดือนก่อน และสิ่งต่างๆ ก็ได้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้น อามิก็ได้แอบตกลงที่จะช่วยเขาอีกแรง และพวกเขาก็ได้ล่อตัวอาวินออกไปยังข้างนอกแล้วฆ่าเขา และหลังจากนั้นอาวินก็ได้เกิดขึ้นมาใหม่เป็นเบี้ยที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขานั่นก็คือไบโอนอย และตอนนี้อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็คือวีรบุรุษจิตตอฟ แต่ว่าจิตตอฟก็ได้อยู่ในมือของพวกเขาแล้ว ดังนั้นก็เหลือเพียงแค่มิเชลคนสุดท้ายที่ขวางทางพวกเขาอยู่ สำหรับตัวตลกที่มีตำแหน่งเพียงเพราะว่าเขาก็เป็นน้องชายของจักรพรรดิเขาเองก็สามารถรับมือได้ทุกเมื่อ และอามิจึงได้พูดกับพี่ชายของเขาว่า ฮ่าฮ่าพี่ชาย นี่คือการจากลาที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง หลังจากได้พูดเช่นนั้นกำปั้นของเจตอฟจึงได้ทะลุเข้าไปที่ศีรษะของคนโง่ และทำลายมันในพริบตา ฟูดาระก็ได้พยักหน้าอย่างพึงพอใจ และก่อนที่เขาจะได้ล่าเหยื่อข้อมูลจากความทรงจำของร่างกายจักรพรรดิที่ตกค้างอยู่ โดยด้วยการทำเช่นนี้ตัวเขาเองก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด ศิลปะพิเศษที่หายไปของจักรพรรดิและตอนนี้มันได้หลอมรวมเข้ากับผลการวิจัยของฟูดอระและด้วยเหตุนี้ร่างกายเก่าของนายกรัฐมนตรีฟูดอระจึงได้กลายมาเป็นเด็กหนุ่มที่มีผมสีดำ และจักรพรรดิที่กำลังจะตายจึงได้พึมพำออกมาว่าฟูดอระนาย จักรพรรดิก็ได้พึมพำออกมาด้วยความตกใจ ฟูดอระก็ได้มองมาที่เขาด้วยท่าทีที่อ่อนโยนอย่างน่าประหลาดใจ ฝ่าบาทไม่สิท่านอาวุโสเอา คุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นจักรพรรดิจริงๆ และฉันก็จะทำส่วนที่เหลือให้คุณ แต่ฉันก็แค่จำเป็นต้องใช้ความรู้ของคุณ และด้วยเหตุนี้ ฟูดอระจึงได้เชื้อเชิญให้จักรพรรดิแห่งอามบายได้พักผ่อนชั่วนิรันดร์นั่นคือจุดจบของผู้ชายที่ครอบครองจักรวรรดิมากว่าหนึ่งร้อยปี ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า